เออ ควยบ่ใหญ่คือผัวมึง ฉี่ก็บ่คันย้อนดอก บอกมึงส่ำนั้นล่ะ เออ มึงอะ หีมึงอะ พุ้นละ ระดับสากกะเบือนี่ นี่ นี่ ระดับสากกะเบือ หีมึงอะ นี่ มึงเห็นบ่ เออ มีเวียกเอาแดกซาแดกหีมึงอะ เออ มึงบ่ต้องมาบอกดอกว่ากูอะลบหลู่ศาลพระพอกศาลพระภูมิ ศาลพระภูมิมึงหั่นกูลบหลู่น่ะ เออ มึงเข้าใจบ่ เออ โอ้ย อีหน้าแหล่ อีหน้าดำเอ้ย แม้แต่หนังหน้ายังบ่กล้าโชว์ เออ หนังหน้ามึงอะโชว์ดู มึงกล้าบ่ มึงกล้าเอามายืนด่าคือกูนี่ ยืนจังซี่ ยืนแบบความมั่นใจนี่ มึงกล้าบ่ มึงแน่ มึงเปิดคอมเมนต์แม่ กูอยากเบิ่งคือกัน คนด่ามึงกับด่ากูน่ะ ผู้ใดมันหลายกว่ากัน มึงเปิดแม่ เปิดคอมเมนต์แม่ ถ้ามึงแน่นะ มึงอย่าหลบอยู่ในกระดอง มึงโผล่หนังหน้ามึงนำ เป็นหัวมึงหล่อนหมดละติ ผมมึงอะ เป็นโลนหมดละบ่ ผมมึงน่ะ เฒ่าแฮง